สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ Neogen Thailand ทุกคนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผมคือใช้ผลิตภัณฑ์ของ Neogen มานานแล้วนะฮะ นานตั้งแต่ก่อนที่เขาจะ grand opening ในประเทศไทยนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะมาแนะนำนะฮะ นั่นคือตัวนี้นะฮะ เป็น Overnight Mask นะครับผม Neogen Blemish Shooting Overnight Mask นะครับผมเป็นมาสก์สำหรับกลางคืนนะฮะ ใช้มาสก์ก่อนนอนโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะฮะ ตัวนี้ดียังไงนะฮะ ตัวนี้ใช้มาสก์ ตอนเรานอนนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ มันจะไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูในขณะที่เรานอนหลับนะฮะ มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างตัวนี้นะฮะ มันจะสำหรับคนที่เป็นสิวนะฮะ มันช่วยลดการอักเสบของสิวนะครับ แล้วก็ รวมไปถึง คนที่กลัวเป็นสิวอุดตัน อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็สิวอักเสบจุดด่างดำ แล้วก็มันจะช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงด้วยนะฮะ ผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวที่เซนซิทีฟอย่างใบผมอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ คือใช้ได้ทุกสภาพผิวนะฮะ เพราะมันจะมีส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติที่เยอะมากที่มาจากประเทศเกาหลีนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจดไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ หนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือว่าสาหร่ายสีน้ำตาลนะฮะ มันจะช่วยให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวด้วยนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของแบเบอรี่นะฮะ ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด เขาเรียกอะไรขจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้าทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มัน ซึ่งความมันเนี่ยมันจะเป็น บ่อเกิดแห่งการเกิดสิวใช่ไหมฮะ แล้วก็ นี่เลยครับที่ผมชอบมากคือเป็นห่วงเลียนนะฮะห่วงเลียนนะฮะคือเป็นสมุนไพรนะฮะสีเหลืองนะฮะที่มี ฤทธิ์นะฮะในการช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะฮะแล้วก็ลดการอักเสบลดอาการเจ็บปวดแสบแดงแล้วก็สมานผิวในขณะที่เราหลับเนี่ยคือเราตื่นมาเนี่ยคือเรารู้เลยว่า หน้าเราเหมือนที่ผมใช้ครั้งแรกเลยอย่างเงี้ย ตากแดดมาทั้งวันนะฮะพอใช้อันเนี้ยมาร์กหน้าใช่ไหมฮะคือตื่นมาเนี่ย คือหน้าคือรู้สึกว่ามันได้รับการรักษาจากทั้งคืนนะฮะที่เรามาร์กหน้าอยู่ทำให้หน้าเราเนี่ยกระชับ ใสขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเต่งตึงมีสุขภาพที่ดีนะฮะเพราะว่ามันจะฟื้นฟูสภาพผิวว่า เราเผชิญมลภาวะมาทั้งวันนะฮะ ผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยอาจจะไม่ดูแลผิวได้ไม่ลึกเท่าตัวนี้นะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย เขาในมาตรฐานจากเกาหลีเลยจริงๆนะฮะ ก็เลยถ้าเกิดแนะนำผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ สำหรับคนที่สนใจนะฮะ สามารถไปเหมือนเดิมนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ ใน Facebook นะครับ Neogen Thailand นะฮะแล้วก็ Socialcam นะฮะ Neogen Thailand นะครับแล้วก็รวมถึงใน IG เหมือนกันนะครับ Neogen Thailand นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีนะฮะส่งตรงจากเกาหลีเพื่อสุขภาพผิวที่ดีของคนเอเชียนะฮะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ Neogen Blemish Shooting Overnight Mask นะครับ